เราเจอที่มาร์กหน้ามาแบบ เป็นหน้าชินจัง อุ้ย แต่แพงมากเลยนะ เกือบสองร้อยแน่ต่ออัน นี่ก็จะเป็นหน้าชินจัง หุยน่ารักสุดๆอ่ะ เราเจอร้านนี้ที่ซีคอน จำชื่อร้านไม่ได้ละ เดินผ่านเป็นปีแล้ว ไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไปวันนี้เลยจัด นี่อันนี้ก็เป็นหน้าชินจังเหมือนกัน มันแตกต่างกันยังไงสองอัน นี่ตาลุกวาวกว่าตาปกตินะ ส่วนอันนี้ก็ทะเลนดี นี่ชินจังส่งจูบถือโชโกบี น่ารักสุดๆเลย เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย อุ้ยน่ารัก ถูกใจฉัน เอ๊ะ ทำไมมาร์กหน้า มันไม่เหมือนชินจังเลยอะเนี่ย เอาตุ๊กตาชินจังมา เราเปรียบเทียบกับที่มาร์กหน้าเรา อ่า คิ้วมันได้ ผมมีนิดนึงแบบเด็กหัวล้าน อ่า พอปิดตาปุ๊บ <laughs> คนพิการทางสายตา <laughs> เออ อ่า อันนี้ มันก็คล้ายๆกันนะ หน้ามันก็จะแบบ อ่า มีปิดปงปิดปาก อ่า มีลูกกระตา <laughs> เหมือนไหมอ่ะ เหมือนชินลุยชินจุยเลยเนาะ